ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Nissan X-Trail มาน้ำยา โอ้เกลี้ยงเลยครับเกลี้ยงเลยเกือบ เกือบไม่เหลือครับน้ำยาเหลือนิดเดียว น้ำยาเหลือนิดเดียวนะครับนี่ยังไม่ได้เปิดแอร์นะครับ น้ำยาเหลือน้อยมาก Nissan X-Trail น้ำยาเหลือน้อย อ้ว ตรวจเช็คก่อนครับตรวจเช็คก่อน โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ น้ำมันเขียวออกแล้ว น้ำมันเขียวออกรูนี่แล้วครับน้ำมันเขียว มันคอมออกนี่แล้ว น้ำมันเขียวออกนี่แล้วครับ น้ำมันเขียวแล้วครับ น้ำมัน เขียวออกนี่แล้วคอเย็นรั่วนะครับ โอเค เดี๋ยวถอดแผงมาล้างก่อนครับ ถอดแผงเอาที่มัน สเต็ปง่ายๆก่อน แต่ค่อยถอดตู้ทีหลัง ถอดแผงออกมาล้างก่อน เป็นอย่างนี้แหละ อืม เปิดเพลงอีกแล้วตอนนี้ มาแบบนี้เลย รถวิ่งไปหกหมื่นกิโลแล้วครับ ล้างทำความสะอาดทีเดียวเลย จะถอดแผงออกมาล้างครับ ดูมันน้ำแล้วโอ้โหมันน้ำข้างในสกปรกเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้มันน้ำก็สกปรกครับถอดล้างทีเดียวเลย ถอดล้างเป่าหม้อน้ำถอดแผงออกมาล้าง เป่าหม้อน้ำ แผงที่เป็นหกหมื่นกิโลแล้วนะครับหกหมื่นโลควรจะดูแลได้แล้วครับ รถใช้น้อยนี่รถใช้น้อย ถอดหูสายครับถอดหูสาย ถอดหูสายเข้าแผง ถอดหูสายเข้าแผง แผงออกมาแล้วครับ ถือว่าสกปรกนะครับล้าง ถือว่าสกปรกอยู่ ถือว่าสกปรกเลย ถอดแผงคอนเดนเซอร์ออกไปแล้วครับ ก็หม้อน้ำก็สกปรกครับสกปรก สกปรก นี่จุดเป้าหมายก็คือต้องทำความสะอาด หม้อน้ำ นะครับทำความสะอาดหม้อน้ำ และทำความสะอาดแผงคอนเดนเซอร์ครับตัวนี้ ที่ถอดออกมาเพื่อต้องการทำความสะอาด ล้างสิ่งสกปรกนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ถอดมาแล้ว หม้อน้ำสกปรกนี้เราต้องดูแลนะครับ นี่น้ำฝุ่นเข้าไปเกาะเต็มนะครับ เราต้องปัดฝุ่น แผง Nissan x-trail นะครับ มันดำๆนะครับมันดำ อันนี้เป็นด้าน ด้านเข้ามา อันนี้ด้านออกนี่ด้านเข้าฝั่งนี้ครับ อันนี้ด้านหน้า ด้านหน้า ตัวนี้ด้านหน้าครับด้านหน้าก็สกปรก ตรงนี้ด้านหลัง ไล่ ทรายออกก่อน ไล่ทรายออกฝั่งนู้นก่อน โย่เชียว ดำไหมครับ ดำไม่เท่าไหร่ ดำเหมือนกันแต่ไม่ดำไม่เยอะ ดำนะครับแต่ดำไม่ค่อยเยอะ ดำเหมือนกันครับแต่ดำไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวลงน้ำยาก่อน ลงน้ำยามันจะดำแค่ไหน ตอนนี้ไล่น้ำก่อน ดำเหมือนกันแต่ดำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็มีฝุ่น รถวิ่งได้ หกหมื่นกิโล เกือบเจ็ดหมื่นโล อ่าใช่ ลงยาแล้วครับลงน้ำยาไปแล้ว ลงน้ำยา แล้วกัดสิ่งสกปรกออกมาแล้ว โอเค แต่เราก็จะ ทำการล้างกัน ฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำแล้ว ดูฉีดน้ำว่าจะสกปรกไหมครับ โอ้ก็ดำนะครับถอดมา ฉีดน้ำมาก็ดำนะครับดำเหมือนกัน แต่ดำไม่ค่อยเยอะแต่ว่าจะทรายเยอะเนี่ย รู้สึกทรายเยอะครับ เม็ดหินดินทรายเยอะแต่ล้างแล้วรู้สึกว่าขาวขึ้นนะครับ ล้างแล้วรู้สึกขาวขึ้นนะครับ เออดำนะครับดำเหมือนกัน แต่ดำไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ว่ามีดำครับ ดำเหมือนกันนะครับดำ ดำครับดำ น้ำมันดำเหมือนกันครับ แต่ทรายรู้สึกจะทรายจะเยอะ รู้สึกทรายจะเยอะ ดำครับดำเหมือนกัน แต่มันจะดูไม่ค่อยดำแต่ล้างไปน้ำดำนะครับ ล้างแล้วก็สะอาดสะอาดสะอาดดี ล้างออกก็ขาวขึ้นแล้วครับ ขาวขึ้นเลย ขาวขึ้นเห็นเห็นเลย โอเค เดี๋ยวล้างอีกหน้าหนึ่ง กับอีกหน้าหนึ่ง โยโยโย โยโยโยโอ้ หน้าดีรู้สึก ดำๆอยู่ครับดำๆมีคราบดำๆอยู่ อ่าโอเคเดี๋ยวจัดการ ล้างอีกรอบนึง ยาไปอีกรอบแล้วครับ ลงยารอบสองแล้ว โอเคน่าจะฉีดน้ำได้แล้วครับ ลงรอบนี้ขาวแล้วครับ ขาวแล้วครับขาวแล้ว ไม่ต้องไปขัดไปถูครับ ลงน้ำยาอย่างเดียวครับ เมื่อกี้มันกระโดงกระด่างอยู่ ตอนนี้ไม่กระด่างแล้วครับ ไม่ดงไม่ด่างแล้วครับเมื่อกี้ด่าง ด่างหายไปแล้วครับ หายหายไปแล้ว ไม่มีโด่งด่างแล้วครับ ด่างดำหายไปแล้วครับ ทรายเยอะครับทรายเยอะ รถวิ่งไปหกหมื่นกว่าโล เกือบเจ็ดหมื่นโลครับตรงนี้คันนี้ อ่าสะอาดสะอ้านนะครับ สะอาดสะอ้านแล้ว น้ำขาวแล้วครับน้ำขาวแล้ว น้ำไม่ดำแล้ว โอเค อาจจะโอเคแล้วครับ ขาวจั๊วะ อย่างนี้ก็ล้างให้แล้วครับล้างให้แล้ว มันก็ล้างได้เพราะภายนอก ภายในล้างไม่ได้ครับ เปลี่ยนไดเออร์ไม่ได้เพราะว่า เขาเชื่อมตายมาเขาเชื่อมตาย มันไม่สามารถเปลี่ยนไดเออร์ได้อะไรได้นะครับ Nissan X-Trail Nissan Sylphy ทำมาเหมือนกันเลยครับ ไม่สามารถเปลี่ยนไดเออร์ได้แล้วก็ล้างภายนอกได้ก็สะอาดแล้วครับ ล้างภายนอกทำความสะอาดให้แล้วครับ